เอ อมูเลต เฮลโล โซล่า
คุณเห็นอะไรก่อน
เห็นอะไรเหรอเอาเส้นนี้ออก
สายไฟนี่เหรอ
ผู้หญิงที่ใส่ชุดแสกแล้วคาดเข็มขัดสีดำอย่างเงี้ย
อุ้ยอย่าบอกนะปีนไป
ไม่ได้ปีนเดินปกติเลย
เดินไปบนเส้นอย่างเงี้ยนะ
อืม
คนที่อาศัยอยู่เนี่ยอยากจะถามว่าอาศัยอยู่กับ ผีเหรอ
อุ้ย นี่เขานั่งอยู่เหรอ หรือว่าเห็นแค่ ส่วนหนึ่ง คาน ขึ้นมานะก็จะมีห้องซอยอยู่ประมาณ3ห้องด้วยกันนะฮะ
มึงอยากได้เงินกูให้เงินมึงอยากได้งานกูให้งานมึงอยากได้เมียกูให้เมียแต่มึงไม่เคยได้มึงไม่เคยให้อะไรกูเลย
เขาบอกว่ากูก็ไม่เคยได้เหมือนกัน
ถ้ามึงไม่ได้นะ มึงตายห่าไปนานแล้ว มึงแผ่กูก็ไม่รับ
งั้นก็อยู่ไปปิดตายไปบ้านเนี้ย เผาด้วยน้ำมันราดสักทีเดี๋ยวสวดให้ด้วย พุทธกาโมละเพปุตังธนากาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังปีตังสุตวา
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะวันนี้เราอยู่ที่อยุธยา
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ซึ่งตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าเป็นพื้นที่แบบ โลกี ได้ไหม
ถนน
ถนนที่
ถนนแบ่งความบันเทิงอย่างนี้ได้ไหม
ถนนแห่งความบันเทิงแล้วกันด้านหลังผมนี่เป็นร้านสัก
เออ อ้าวก็ได้อยู่ดีมันก็เป็นธีมเดียวกันไหม
ก็จะมีแบบว่ามีหลายคนมาสักมากโอ้โหแล้วเจ้าของเก่งมาก
เออได้รางวัลเยอะแยะมากมาย
บอกเลย ได้รางวัลเพียบไปหมดเลย ปัญหามันคือเรื่องราวของพื้นที่ที่อยู่
ครับ อืม
ซึ่งใครๆที่มาเนี่ยก็จะรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่ใช่มนุษย์
อืม
หรอ
อยู่ร่วมด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้เขาเล่าดีกว่าว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเจออะไรบ้างนะอ่ะเชิญคุณโจครับ
ที่นี่เป็นร้านนวดมาก่อนครับ
อืมครับ
ซึ่งห้องมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยข้างบน
เห็นคุณโจบอกว่าที่นี่มีคนเสียชีวิตด้วย
มีครับ เพราะว่าผมถามคนข้างบ้าน เจ้าของบ้านก็คือเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิต ด้วยการเหมือนเล่นปืนแล้วยิง ก็เสียชีวิต1คน แล้วก็มีเด็กตายอีก1คน
ของหนูจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงผมสั้นเข้าฝันเขาบอกว่า ถ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อก็ให้ตั้งศาลสิ ตอนนี้ก็ท้อง2 เดือนแล้วนี่แล้วเราก็ไม่กล้าพูดอะไรอ่ะเพราะว่าเราก็รู้อะในฝันคือเรารู้ว่าเออคนนี้มันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่กล้าตอบแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบเรา
ถ้าอยากอยู่นี่ดีๆก็ให้ตั้งศาลซะ นี่ผมซื้อศาลมาผมยังไม่ได้ตั้งเลย
เพราะว่า
เพราะว่าก็ยังไม่ตั้งอยากรู้ว่า <laughs> อยากรู้ว่ามันจะดีกับเราก่อนไหม
ว่ามันดีหรือ
มันดีหรือไม่ดีไอ้สิ่งเหล่านี้ ใช่ก็เลยอยากจะให้รายการมาช่วยหน่อยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย โจอย่าเพิ่งเล่านะ คุณเห็นอะไรก่อน
เห็นอะไรเหรอเอาเส้นนี้ออก
อะไรนะ
เอาเส้นนี้ออกซะ
ไหนเส้นไหนนี่พี่สายไฟนี่เหรอ ใช่ไหมฮะ
ใช่เอาเส้นนี้ออกซะ
ครับ
เพราะคือเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดแสกไหมผู้หญิงที่ใส่ชุดแสกแล้วคาดเข็มขัดสีดำอย่างเงี้ย
ครับ ผู้หญิง อุ้ย
เออ
อย่าบอกนะปีนไป
ไม่ได้ปีนเดินปกติเลย
เดินไปบนเส้นอย่างเงี้ยนะ
อืม
จริงป่ะ
จริง
เดินเข้าไปในบ้านหลังนี้ผมขออนุญาตนะ
ห้องนั้นอะห้องนั้นอะห้องอะไรอะ
อุ้ย
อ๋อห้องนอนผมอะ
เอาแล้ว
เออนั่นแหละ
ไม่ชั้นนี้ห้องนอนแต่ตอนนั้นเป็นห้องเก็บของ
คุณเห็นผู้หญิง
อืม
ใส่ชุดแสก
ชุดสีขาวแล้วก็มีเข็มขัดสีดำคาดอย่างเงี้ย
เดินเข้าไปในห้อง
ใช่
อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย เห็นอะไรอีก
จริงแล้วก็ข้างล่างเนี่ยกระพริบไฟนั่นเลยเออ ผู้หญิงปล่อยผมอะแต่หนูเห็นแค่ช่วงบนตรงนี้เนี่ย เป็นแบบปล่อยผมแบบ
ผู้หญิงผมยาว
คล้ายๆเออผู้หญิงผมยาวแต่ว่าไม่ได้ประมาณประบ่า
ปะบ่า
อืม
ปล่อยผม
ใช่ก็เห็นแค่ช่วงนี้นะคะ
อือฮึ นี่เป็นผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะที่เห็นอยู่นะเวลานี้นะ
โอ้ใช่
พี่โอผมถามพี่โอหน่อย
ครับ
ด้วยทางชัยภูมิฮวงจุ้ย
ชัยภูมิเลย
เป็นยังไงที่นี่
ดูแล้วจากภายนอกจุดภายใน
ภายนอกสู่ภายใน
คนที่อาศัยอยู่เนี่ยอยากจะถามว่าอาศัยอยู่กับ ผีเหรอ
หุ้ย จริงวะนี่
จริงเพราะทำหลักของจุ้ยเองที่ขึ้นไปดูแล้วสำรวจแล้วจากภาย ขึ้นไปก็จะรู้เลยว่า ชัดเจนมาก
เจ้าของบ้านอยู่กับผี
เจ้าของบ้านใช่
ก่อนหน้านี้คุณอยู่ที่อื่นมาเนี่ย แย่ไหม
ไม่
มาที่นี่เกิดปัญหาทันที
แย่ลงตอนแรกมีรถ 4 คัน 5 คันก็ยังอยู่ดี <laughs> ก็ส่งไว้มีค่าใช้จ่ายใช้เงินได้ปกติดี
อืม
ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆจนแทบตอนทุกวันนี้
ครับ
ผมลดเยอะมากจนแทบจะเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
จากเฟื่องฟู
ไม่เหลืออะไรใช่
4 ปีผ่านมาอยู่บ้านหลังนี้
ใช่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น
ร่วงหมดเลย
ครับไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะตัวเราเองหรือว่า ด้วยเศรษฐกิจด้วยหรืออะไรแต่ผมมาเจอเรื่องแปลกๆด้วยก็เลยมองไปทางนั้นด้วย
อ่าฮะ
หลักๆเลยคือจากแฟนตรงที่ว่า เขาบอกว่าผมมีผู้หญิงตามแล้วเขาก็ ไม่ชอบแฟนแล้วก็ ถ้าเกิดตามผมจริงไม่ชอบแฟนก็คงจะไม่ชอบกับอีกคนที่ผ่านมาหลายๆคน
อุ้ย
แล้วก็เลิกกันไปหลายคนเลิกกันไปทุกคนเลยใครมาอยู่ด้วย
เดี๋ยวพูดได้นะ
ใช่พูดได้ครับ
พูดได้นะ
ก็ผมเลิกมา5 คนแล้วอะ มาอยู่นี่ 4 ปีมีแฟน5
จริงป่ะ
คน
มีแฟน 5 คน
อยู่เป็นผัวเป็นเมีย5 คน
นี่คุณใช้คำว่าปีละคนเลยนะ
ใช่
ผู้หญิงคุณบอกว่ามีผู้หญิงตามมีคนทักว่าผู้หญิงตามถูกไหม
อ๋อใช่ครับอันนี้
อ่ะคุณเจอผู้หญิง2คนด้วยกันตอนนี้
ใช่
ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดแสก
ใช่
แล้วก็เดินข้ามเข้าไปแล้ว
ใช่
อีกคนนึงใส่ชุดอะไรคนเนี้ย
ไม่รู้เห็นแค่นี้
อ๋อเห็นแค่นี้
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเสียงข้างนอกมันดังนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆมูฟเข้าไปด้านในไปครับ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์นี่เลยนะฮะใครที่เป็นสปอนเซอร์เราเนี่ย
จ้ะ
ก็เหมือนได้ช่วยเหลือคนอื่นๆเป็นวิทยาทานด้วย
เป็นมหากุศลด้วย
ผมบอกเลยของคุณจะขายดีเทน้ำเทท่าเลยสาธุเลย
ใช่ค่ะขอขอบคุณ A Amulet
เครื่องรางของขลังที่สายขาวนะฮะนี่เลยฮะ
ค่ะ
A Amulet ครับเขามีอะไรบ้างเอ่ยตะกร้อดักซับ
จ้ะ อันนี้เป็นตะกร้อดักซับจริงๆมีเยอะแยะมากมายทั้งสายเทพสายธรรมนะคะ
ครับผม ครับ
ว่าจะเป็นรูปประคำหลวงปู่หมุนรูปประคำหลวงพ่ออุตมะหรือว่าจะเป็นครุฑ
อ่าฮะ ครับ
หรือว่าจะเป็นหน้าเกี้ยวอะไรทั้งหลายแหละมีเยอะแยะมากมายเลย
อ่าฮะ มาจากของดีทั้งนั้นเลยแล้วก็
ใช่บูชาแต่ของเด็ดๆมา
เอามาร้อยใส่
เลือกหินสีตามวันที่คุณต้องการเลยอย่างเช่นคุณเกิดวันนี้เราต้องการเรื่องอะไรโฟกัสเรื่องอะไรโฟกัสไปได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเงินทองดวงชะตาการเรียนการเงินการงานสุขภาพได้หมดเลย
นี่เลยเป็นกำไล ครับผม ครับ อ่าฮะ ดีขนาดนี้นะฮะเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
อยากจะติดโซลาร์เซลล์นะฮะแล้วคุณไม่มีข้อมูลอะไรใดๆเลยเนี่ย
ค่ะ เออใช่
คุณสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะที่ Hello Solar บ้านหลังนี้จะต้องติดกี่กิโลวัตต์
ค่ะ อ่าถูกต้อง
มีไฟโหลดอยู่เท่าไหร่ไฟ1เฟส3เฟสจะต้องติดยังไง
ค่ะ อืม
หรือค่าใช้จ่ายประมาณนี้
เออ
เราควรจะติดแบบไหนคิดจะติดโซลาร์เซลล์นึกถึง Hello Solar ครับ ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนครับตอนนี้ ยังอยู่ไหม
ก็เห็นเป็นเงาแวบๆนะเมื่อกี้
ยังอยู่ข้างในนะ
อ๋อยังเห็นอยู่ยังพอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้อยู่
อ่าฮะคุณรู้สึกถึงอะไรบ้างเวลาคุณอยู่ในสถานที่นี้
ไม่รู้สึกพี่แต่ถ้าขึ้นชั้นสองรู้สึก แล้วก็ชั้นบนถ้าเกิดผมเคยขึ้นไปก่อน
เอาแค่รู้สึกอะไรนะอย่าบอกว่าเห็นอะไรนะ
ไม่เคย ผมแค่รู้สึกว่าเวลาตอนปิดไฟแล้วเดินลงมาผมเคยขึ้นไปบนสุดทุกครั้งพอปิดไฟแล้วเหมือนมีคนเดินตามตลอดเลยอยู่ตรงคอเลย
โอ้
ใกล้ๆใช่แล้วคนลุก ตามติดติด
เดินตามใกล้ๆคลองเงี้ยเหรอ
ใช่
รถหายใจร่วมด้วย พอปิดไฟมา คุณเห็นเยอะเลยเหรอหรือยังไง
คือ ไม่เห็นคือเห็นเยอะไหมก็คิดว่าน่าจะเยอะค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าคนที่รู้สึกเลยชัดๆเลยเนี่ยก็ ที่หนูบอกว่าผู้หญิงผมปะบ่า
ครับ
เปลือยอก
อุ้ย
ข้างล่างใส่สีดำ คือนุ่งเหมือนนุ่งสิ้นสีดำอะแต่ข้างบนเปลือยอกแต่ว่าเหมือนจะแบบบางทีก็มีผ้าแบบผ้าพาด ผ้าพาดทับบางทีก็ไม่มี
นี่คุณกำลังมองอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะ
อืมข้างล่างข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อย
นี่ นี่เขานั่งอยู่เหรอ หรือว่าเห็นแค่ ส่วนหนึ่ง คาน
อยู่อย่างเงี้ย เหมือนเคยเห็นหนังเรื่องขนลุกมาก
อ๋อ
หนังเรื่องอีแพงปะ
ไอ้วันนั้นแน่เลยที่ผมเห็นแน่เลย
เฮ้ยคุณเคยเห็นแบบนี้เหรอ
จริงเหรอ
ผมเคยดูในกล้องวงจรปิดแล้ว
นี่ขนลุกมาก
อ่า
ก็ที่ผมเห็นนะ
อืม
มันเป็นดำปีเลยเป็นผู้หญิงผมยาวมานั่งอย่างเงี้ยมอง
โอ้ย
มองผมไปทางโน้นนะ
ขนลุกมาก
ขนลุก
คือใช่เลย
อ่า
คือเป็นผู้หญิงปล่อยผมอ่ะ
ผมดำ
มอง ขึ้นไป
แต่ผมเห็นแค่ผมไม่เห็นหน้าตาเขาเห็นแค่เป็นเงาดำเหมือนปีศาจอะไรสักอย่างแล้วก็แบบมีตาวาวๆแต่มองไปที่กล้อง
อืม อ่าฮะ
ใช่เลย
แต่ออกมาจากใต้นี้นะ
คุณอ๊อฟเห็นผู้หญิงคนนี้
ขนลุกจริงๆใช่คือเหมือนกับค่อยๆแบบ
คานอยู่เหรอ
อยู่อย่างเงี้ย
ผู้หญิงผมดำ
โอ้
ปะบ่า
ใช่
แถมถอดเสื้อเปลือยอกด้วย
เปลือยอกใช่แล้วแต่ว่าบางทีที่เห็นไปมองมองไปบางทีก็จะเห็นว่ามีผ้าบางๆพาด
อืม
บางทีก็จะไม่มีแล้วแต่เขาเลยอ่ะ
อ่าฮะ ผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้ยังอยู่ไหม
อยู่
อุ้ยแล้วเขาเข้ามาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้แล้วคือมองหน้าแบบ
โกรธ
คือทำให้รู้เลยว่าเนี่ยอยู่กับพี่เขาแน่นอนอ่ะ
อุ้ย หมายถึงว่าตามเหรอ
เพราะเขามาจากเหนือ
เขามานั่นเขามาจากที่อื่นเหรอ
นั่น
อืม
มาจากเหนือ
ใช่
คุณคาดว่าเหนือเพราะว่าอะไร
ไม่ใช่คาดว่าเหนือเพราะตอนแรกหนูคาดว่าถ้าการแต่งกายลักษณะแบบนี้
อืม
น่าจะต้องมาจากเขมร
อืม
อีสานใต้
อืมอืมอืม
หมายถึงการแต่งตัวนะคะ
อืมหรือจะเป็นภาคเหนืออะไรเงี้ยเหรอ
แต่ไม่ใช่
อืม อืม
ครั้งแรกที่หนูได้ยินอะหนูไม่ได้ยินไม่ชัดหนูได้ยินแค่คำว่าลำ ถ้ามาจากเหนือไม่ลำพูนก็ลำปางก็เลยถามพี่ว่า ไอ้ต้นนั้นอะไอ้สองต้นนั้นอะ
อืมมาไหน
อืม
ได้มาจากลำพูนหรือลำปาง
สองต้นไหนสองต้นไหน
สองต้นข้างหน้าที่หนู
ไม่น่าจะประมาณช่วงเลยลำปางมาแล้วพี่ไม่เกี่ยว ถ้าภาคเหนือแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามาไหนแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นคนเหนือนะ
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่นี่
เดี๋
นี่แหละแล้วพวกที่แบบ
ยวมีอะไรต่ออีก อ่า
คืออันนี้ผมฟังเขามาเฉย
อ่า
ทางสายเทาเนี่ยคือเขาจะแบบเขาจะเลี้ยงไอ้เกี่ยวกับไอ้พวกอย่างเงี้ย
อะไร
ก็ผีเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ผีผู้หญิงเนี่ยเหรอ
เลี้ยงไม่แน่ใจครับพี่เขาเป็นตามอาชีพแบบเกี่ยวกับสายเทาอ่ะคือมันเป็นอาชีพบริการอ่ะ
อ่า อืม ครับ
อ่าคนพวกเนี้ยเขาจะแบบเชื่อเรื่องพวกนี้เขาจะไม่ไหว้พระ
เหมือนที่เอากีใหญ่มาบูชาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป๋ออีเป๋อ
เออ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 อ่า
หรือกีถ้าคุณบอกว่ามาจากทางเหนือนะ
ครับ
อืม
พื้นที่เนี้ย ก่อนที่คุณจะมาเช่าเนี่ยที่บอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำอะไร
ครับ อืม ก็เปิดร้านนวดอันนี้นะโดยตรงเลยคือร้านนวดก่อนหน้าที่เป็นผมเลยอะ
อ่า นวดอย่างเดียวนะ
นวดนาบอะ
ผู้หญิงคนนี้เราสามารถคุยเขาได้ไหมสวัสดีครับ
ไม่รู้เรื่องเลยคุยบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คุณหรือเขา
เขาสิหนู
โอเคสวัสดีครับ
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องอ่ะ
เขาทำท่าไงตอนนี้เขาโกรธไหมอ่ะผมขออนุญาตนะเขายืนอยู่ข้างผมไหมตอนนี้
ไม่
เขาไปไหนแล้ว
นู่นอยู่มุมนู้นเลยนู่น
มุมพระเลยนะก็อยู่ใกล้พระเลยเหรอพี่
โอ้นี่นี่เป็นคำถามที่
ใครบอกผีกลัวแหกใครบอกผีกลัวพระ
ดี
อ๋อ
ตอนนี้นี่คือทั้งพระพิฆเนศ
ครับ
พระโพธิสัตว์นะฮะ
ครับ
หนูเคยบอกแล้วเคยบอกในตอน
เจ้าแม่กวนอิม
เมียป้ากวนอูด้วย
หนึ่งว่า ผีไม่ได้กลัวพระ
ทางนั้นผมถามอีกตอนนี้เขายืนอยู่นี่ เลย เขาตามคุณโจมาหรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเขา
แสดงว่าเขามาเอง
แปลว่าถ้าบอกว่าเขาถ้าคุณบอกว่าเขาตามมาจากเหนือ ไปปะกันมา
ปากันแหมจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะแล้วก็เลยมาอยู่ที่นี่ แล้วตามมาเพื่ออะไรเป็นเจ้ากรรมนายเวรเหรอ
ใช่ก็ไปเคยไป
อุ้ย
ใครอะไรเขาไว้หรือเปล่า
ในอดีตชาติอ่ะคุณลองเล่าผมอยากฟังจากเขาหรือว่าคุณอาจเห็นภาพอะไร
อุ๊ย เขาคือเป็นคน เขาเรียกอะไรอ่ะ คนใช้เหรออ่ะคนใช้ก็ได้พูดเห็นภาพ
ชาติไหนไม่รู้พี่
คนใช้ชาติก่อน
อ๋อ
คนใช้ ในคุ้มหนึ่งแล้วกัน
อืม
คนนี้ เป็นคนสนิทของเจ้าของคุ้ม
อืม ผู้หญิงคนนี้
คนนี้
เอา
ผู้ชายเนี่ย
อืมฮึ
เป็นคนสนิทของเจ้าของคุ้ม
อืม
แต่ คนนี้ชอบเจ้าของคุ้มอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งคนนี้ก็พยายามเล่นคุณไสยทั้งต่างๆนานามาก เรื่องคุณไสยมนต์ดำทางเหนือเขาก็ใช่ย่อยพอเสร็จแล้วเหมือนทำไปทำมาทำอีท่าไหนไม่รู้ล่ะ คนนี้เป็นคนพาไปทำ คือทำแล้วมันไม่สำเร็จสักที
ไปทำคุณไสยเพื่อที่จะให้เจ้าของคุ้มชอบผู้หญิงคนนี้
ที่เห็นคือภาพนี้ เป็นภาพที่เขานั่งอยู่ตรงนี้
อืม
พี่คนนี้เหมือนไปดีลอะไรกับ คนทำไว้
คนทำ อืม
โดยที่เอาของจาก มือของผู้หญิงคนนี้มา เป็นของของเจ้าของคุ้มนึกออกไหมคะ
อืมฮึ
แต่ถูกสลับโดยหมอทำเสน่ห์เนี่ย
อ่า
เอาของพี่คนนี้ใส่ไปแทน
อุ้ยผู้หญิงคนนี้เลยไปชอบ
ใช่เข้าห้องผิดเลยทีนี้
ไปเข้าอีกห้องหนึ่ง
ใช่ เขาเรียกอะไรพอมันไม่สมหวัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประกอบกับ ยิ่งหาทำเรื่อยๆเข้าใจคำนี้ไหมพี่เจ
อืม อืม
คือมันไม่สมหวังหนึ่งไม่สมหวังสองคนนี้มาไม่สมหวังอีกยังผิดหวังแบบพลาดอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ
มันก็เลยไปหา3 4 5 6 7 8แล้วก็โดนเหมือนเดิมทุกรอบแต่ไม่ใช่คนนี้นะเปลี่ยนคนจนกระทั่งโดนของหมอเองก็มี
อืม อืม
เช่นหมอเอาของหมอใส่ไปแทนเองก็มี
อืม
กี่คนนะ
กำลังจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้
กี่คนจะทำกี่รอบ
ทำของนี่บาปแล้วถูกไหม
ถูกต้อง
นี่ไปสับของทำของใส่เขาอีกทีหนึ่งเป็นการย้อนสอน
แล้วก็ไปหาอีกเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
ไปโดนอีกตั้งกี่คนต่อกี่คน
แล้วตอนนี้แล้วเขามาตามคุณโจทำไมอ่ะ
ก็เขาคิดว่านี่แหละ
ต้นเหตุ
ทำให้ฉันต้องหาต่อถ้าวันนั้นฉันสำเร็จปุ๊บ ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่าฮะ
ฉันก็นั่งเป็นคุณนายฉันนั่งเป็นแม่เลี้ยงเจ้าของคุ้มอะไรไปแล้ว
แล้วผู้หญิงคนนี้ส่งผลอะไรกับคุณโจ
ชีวิตตกต่ำแย่
ชีวิตตกต่ำ
ผู้หญิงที่เข้ามาก็ออก
หมายถึง
ผู้หญิงที่เข้ามาจะใช้ชีวิตด้วยค่ะต้องมีเรื่องทะเลาะวุ่นวายมีปากมีเสียงคือไม่ลงรอยกันอาจจะเป็นนิสัยของพี่เขาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
การใช้ชีวิตด้วยส่วนหนึ่งแต่คนนี้ ติดตรงที่ว่าข้างในที่เขามาจากที่สูง คนนี้ทำอะไรไม่ได้
ใครมาจากที่สูง
หนูท้องอยู่
น้องอ่ะ
อีกคนหนึ่ง
ใช่ตอนนี้หนูท้องอยู่
หมายถึงแฟนคุณตอนนี้
ท้องอยู่
ท้อง 5
ปัจจุบันท้องอยู่
ใช่
เดือน
อ่า
หนูเนี่ยนะคะ
หนูท้อง
ท้องใช่ตอนนี้ท้องอยู่
อ่าฮะ ถ้างั้นผมถามก่อนหน้านี้ผมขออนุญาตแล้วกันนะขออนุญาตแฟนคุณโจนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคบกัน4 คน 5 คนเนี่ย
ครับ
คือ เกิดเรื่องทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
เข้าใจผิด
ครับ
หลายอย่างเลย
หลายอย่าง
มีอย่างอื่นอีกไหมที่มันดูแบบประหลาดว่ากูเลิกกันกับเขาทำไมวะ
เขาก็รักอยู่แหละแต่ก็เขาเหมือนมันมีอะไรที่ทำให้ผมต้องเข้าใจผิดกับแฟนทุกคนเลย
อืม
มันเหมือนมาควบคุมอยู่ในสมองอะ
สมองเขา
สมองผม
ควบคุมอะไร ให้เราพูด
มัน ให้ได้ยินในสิ่งที่เฮ้ย เมียคุยกับใครวะเฮ้ยทำไมมึงแอบคุยกับคนอื่นมาเนี่ยอะไรเงี้ย
หึงหวงเงี้ยเหรอ
หึงหวงหึงหึงหึงทั้งที่คนนั้นไม่มี
ทั้งที่มันไม่มี
สถานการณ์มันทำให้เขาด้วยทำให้ผู้หญิง ต้องแบบบางทีก็เปิดเพลงเหมือนอกหักอะแต่ซึ่งเราก็รักเขาคนเดียวไม่ได้อกหักทำให้เหมือนแบบ
เฮ้ยเปิดเพลงอกหักทำไมวะ
เออทำให้เหตุการณ์พาไปแล้วก็บางทีก็โพสต์อยู่ดีก็เหมือนไม่ได้โพสต์ถึงเรา มันจะเหมือนแบบทำให้เป็นแบบเนี้ย
จะไม่ลืมคน
นี่ทำเหรอ
ไม่ใช่ใช่เหรอ
ก็เขาบอกว่าแต่เขาไม่ได้ทำนานขนาดนั้นนะ
นี่เหรอ
คือเพิ่งมาไม่เท่าไหร่นี่เองนะ
อ้าวถ้าเพิ่งมาก็ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่นะ
ก็น่าจะเกี่ยวกับหนูทั้งนั้นน่ะเพราะว่าหนูก็ทะเลาะกับเขา
เพิ่งมาเหรอเพิ่งมาตอนไหนพี่
ทะเลาะกับเขาตลอด
หลัก2 ปีอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่
โอ้โหหลัก2 ปีทั้งนั้นตั้งแต่สมัยทรายแล้วอ่า
อันนี้ของอืม
โจฟังพี่ก่อนนะ
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ ที่คุณออฟพูดเมื่อกี้เนี้ย มันเป็นอาจจะเป็นนิทานก่อนนอนก็ได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ครับ ครับ
คุณไปทำเขามาก่อนนะ อันนี้ผมกำลังมองเรื่องของกรรมนะผมกำลังมอง
ผมทำอะไรพี่
อ้าวนี่ไม่ได้ฟังหนู
เรื่องของกรรม
ทำไอ้นั่นใช่ไหมทำไอ้ที่ว่าใส่เอาผมใส่
เลย
เออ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 
เข้าไปเหรอ เหรอผมไม่ได้อยากจะได้เลย
เออ
รู้ได้ไงวันนั้น
เออ
เออเหรอ
ชาติที่แล้วพี่อาจจะอยากได้เขาก็ได้
เออ
เออเออเอออันนี้คือสิ่งที่คุณออฟกำลังสื่อสารได้คือผู้หญิงคนคนหนึ่งนะพี่โอ
ครับ
คนที่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ย ส่งผลอะไรกับตัวเขา
เจ็บป่วยแน่นอนฮะ
เจ็บป่วยไหม
ปวดหลัง
เจ็บป่วย
แค่นี้ก่อนนะอะไรอีก
มาก
ขาแน่นอน
ขา
เกี่ยวกับโรคขา
ขาตอนนี้เป็นพี่ก็คือตื่นนอนมาแล้วแบบ
ขาเท้าเนี่ยแน่นอน
หนักๆเลยเท้าใช่เนี่ย
โดนแน่นอน
บ่นกับแฟนตลอดเลยว่าแต่ก่อนไม่เป็นเลย
หลัก
ครับ
หนักเลยตอนนี้หนักเลยคือตื่นมาทีไรนะ ยืนนี่แบบเหมือนเป็นเกาอะพี่
อ่าฮะเฮ้ย
เท้าปวดมาก
อายุเรามันก็ได้แล้ว เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
<laughs> พี่แต่ก่อนผมฟิตมากนะเดี๋ยวนี้
แล้ว
อ่า
มันไม่ได้เลยอะ
งั้นโดยพลังที่ข้างในเนี่ย
อืม
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราจะคิดดูว่าบางครั้งมันไม่ใช่ตัวเราเองนะ
อืม
บางครั้งเราคิดเนี่ย มันเหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างในอาจจะมีหลายๆเสียง ซึ่งอยากให้เราทำนู่นทำนี่หรือให้เราเป็น
อ๋อ อันนี้ใช่พี่
เนี่ยเพราะว่าสิ่งมันมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลัง
อันนี้
พลังงานหยินเนี่ยมันเข้ามาเพื่อจะควบคุม
ครับ
ให้เขาเป็นในเรื่องของฮวงจุ้ยเอาบางส่วนแอร์
ครับ ครับ
กับอุปกรณ์ที่ตกแต่ง
อ่า
มันบางทีมันไม่ถูกหลักด้วย
ผมถอยไปนิดเดียวนะนิดเดียวนะอ่ะขอดูตรงนี้หน่อยเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยบอกว่าการที่แอร์
ติดกลาง
ติดแบบนี้เนี่ยนี่นะฮะ
ใต้คานไม่ดีนะ
เอาเขาทำงานตรงนี้อะเนาะเขาก็ต้องการแอร์ให้เรานั้นใช่ไหมส่งผลยังไงแอร์ตัวนี้
ใช่ ใช่
โอ้โหนี่เจ้าบ้านเลยโดยตรงเลยเจ้าบ้าน
ครับ แอร์เป็นเจ้าบ้าน
ไม่ใช่แอร์เจ้าบ้านส่งผลต่อเจ้าบ้านหรือคนที่อยู่
อ่า อ่า
ครับ
เพราะอยู่กลางบ้าน
อืม
เพราะนั้นจะบอกหลายหลายครั้งเลยว่าอะไรที่อยู่กลางบ้านมันเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจหลอดเลือดบางทีหน้ามืดเวียนหัว
อืม อืม
จนไปถึง ระบบประสาทเลย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ควรติดถ้าจะติดก็คือจากจะให้ไปติดทาง
สายมือ
ซ้ายมือของบ้านอุปกรณ์ตกแต่งก็เช่นดาบสมมติจะไปดาบอันนี้ห้ามเลย
อ่า ดาบอ้าวเป็นดาบผิดยังไงอ่ะ
ผิดดาบหันออกไปนี่ก็คือถ้าเราทำกิจการลูกค้านี่ไม่ได้เลยนะ
นี่นะนี่นะ
ไม่ได้เลยของมีคมนี่ไม่ได้เลย
ชงกับประตูด้วยนะ
นี่เป็นห้องน้ำพี่ห้องน้ำซ้ายมือพี่ประตูสีดำเห็นเขาบอกว่ามันไม่ดีจริงไหมพี่
ประตูสีดำ
อืม
ไม่ดีจริงไหมพี่โอ
ตำแหน่งไม่ดีครับ
ตำแหน่งไม่ดี
ตำแหน่งตรงนี้ไม่ดีตก
ช่างไม่ดี
ตำแหน่งที่ จะทำให้เกิดเจ็บป่วยแล้วห้องน้ำในพื้นของห้องน้ำเนี่ย
ครับ
จะโอ้โหจะสูงกว่าพื้นด้วยเลย
ห้องน้ำสูงกว่า เก็บเงินไม่อยู่
การเก็บทรัพย์ เก็บเงินไม่อยู่
ผู้หญิง พอเกี่ยวพอรถไฟปุ๊บอะเห็นนางนอนเลยอะ
คนเดิมเหรอ
ใช่
เหรอ
พอเหมือนรถไฟปุ๊บอะก็เหมือนเป็นท่านอนแล้วก็นอนแบบ
อ่า
นอนตะแคงแบบ
ลักษณะเป็นไงครับ
นอนตะแคงไปฝั่งโน้นนะนอนตะแคงเข้าหากำแพงอะ
หันไปนู่น
อืม
หัวไปทางนี้ใช่
อ่าฮะ
โอ้โหท่าเดียวไออันเลยไออันได้ชอบหันไปทางนี้แล้วก็แบบเสียงนี่ดีนะเหมือนอะไรมาเคาะอยู่ข้างนอกอะเวลาตอนผมยังนอนไม่หลับอะไอเนี่ยพอไอฝั่งนู้นเคาะ
อ่า
ผมคิดว่าคนคิดว่าส่งซิกกับเพื่อน
อืม อืม
ไอ้นั่นเคาะจากข้างนอกป๊อกป๊อกมันเป็นผนังเบา
อืม
ไอ้นี่หันตะแคงไปหาแล้ว
คือยังไงเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง
คือเราเป็นคนหนูเป็นคนชอบนอนติดติดตะแคงอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่เขาได้ยินไง
อ่า อืม
อ๋อผมได้ยินคนเดียว
ใช่แต่หนูไม่ได้ยิน
คือเราได้ยินพอได้ยินเสร็จปุ๊บอันหันไป
อ่า ไอ้นี่หันไปแล้ว
ใช่
เราก็คิดว่าเฮ้ยส่งซิกกันเปล่า
อ่า
อ่า
แล้วจะทะเลาะเรื่องนี้กันบ่อย
อ้าวแล้วส่งซิกกับใครอะ
ไม่มี
ก็คือเขาหึงไง
อืม
บ้าส่งซิกกับกำแพงเงี้ยเหรอพี่จ้อ
เพราะว่าหนู
ไม่ใช่
นอนราบแบบนั้นไม่ได้มันนั่น
นี่ คือมัน
เอาแล้วสิ่งที่อันเจอเนี่ยอันไม่ได้เจอโจเจอคนเดียว
เนาะ มืดตึ๊บเลยห้องนี้
โจได้ยินก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้คนทำ
ก๊อกแน่
ก็เขาบอกว่าทุกอย่าง
อืม
ที่ทำให้มึงเข้าใจผิด
ใช่
กับคนที่มึงอยากอยู่ด้วยได้กูทำหมด
อุ้ย
จะทะเลาะกันบ่อย
เหรอ
ใช่
เพราะเรื่อง
เรื่
ที่โจเป็นแบบนี้
เขาจะหึงเขา
องเห็บหอย
อ่า
คิดว่าหนูคุยกับคนอื่นแต่หนูไม่เคยคุยกับใครหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้คุยกับใครอีกแล้วคุยกับใครอีกแล้วอะไรอย่าง
อืม อ่า
ไม่
อ่าอ่า
เงี้ย
ตอนหลังมาก็ไม่ค่อยคิดพี่แต่บางทีก็
อืม
นั่งอยู่เฉยนั่งดูหนังอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
ไอ้ราวบันไดอ่ะ
อืม
บึ้งสั่น
อืม
ตัน
สั่นเลยดังจัดเลยแล้วผมก็เดินมาดู
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นด้านบนก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวขอไปดูนะฮะไปคุณออฟครับขอขึ้น2คนนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเชื้อเชิญคุณออฟมาก มีประตูดักอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับตรงนี้
ได้ยินเสียงอะไรไหมลองเงียบๆสิ
อุ้ยมีคนเคาะแล้ว
ใช่
มีใครอยู่ปะโจ
ใครพี่ ไม่มี
มีกิ๊กด้วยนะ มีดังกิ๊กแบบ นิดนึงนะเมื่อกี้ อีเหี้ย
ขึ้นมานะก็จะมีห้องซอยอยู่ประมาณ3ห้องด้วยกันนะฮะด้านนี้
โอ้ มันจะหมด เอาทีละห้อง
คุณเห็นอะไรคุณเห็นอะไร
อีนี่ก็จะพุ่งอีนู่นก็จะบอกอีนี่ก็จะกล่าวอีอันโอ้ย
คือกำลังจะพุ่งมาหาคุณจะกำลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะบอก
คือเหมือนกับอันนี้ก็จะบอกแบบพยายามจะเล่าพยายามจะพูดพยายามจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งห้องนี้ก็กำลังจะเปิดออกมาห้องนี้ก็กำลังจะเข้ามาพูดบอกอะไร อีข้างล่างนี่ก็พยายาม หลายอย่าง ตายห้องไหน
อะไรนะ
ตายห้องไหน
ปลาไหน
ตายอยู่ห้องไหน
นี่คุณคุยกับใคร นี่เหรอ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
บอกคุณถามว่าตายอยู่ห้องไหน
อ้าวตอบสิ
คนนี้หน้าตาเป็นไงครับ
แป้นๆอ่ะ
แป้นแป้น ก็คือ
อวบหน่อย
อวบหน้าแป้น สวัสดีครับ เสียชีวิตที่นี่เหรอ
ไม่ เขาบอกว่ากูไม่ตายที่นี่
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อะครับ
กูไปตายที่ ระหว่างทาง
คืออะไรแล้วทำไมถึงมาจมอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ที่สุดท้ายที่เขานึกถึงคือที่นี่
อยู่มานานยังกี่ปีแล้ว
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูอยู่นานเนี่ยแต่กู ไม่อยากอยู่
อือฮึ
บ้าน ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้กูไม่อยากอยู่ ไม่มีบุญถึงกู กูให้ก็แล้วกูทำอะไรก็แล้วไม่เคยทำอะไรให้กูเลย
อันนี้หมายถึงญาติคุณเหรอหรือว่าใคร
กูไม่มีญาติ
แล้วมีส่วนทำให้เจ้าของบ้านที่นี่ ชีวิตแย่ไหม
กูเคยเอา แลกกูเคยเอานู่นให้มันเอานี่ให้มัน มันไม่เคยทำอะไรถึงกูเลย
เอาให้ในทางไหนให้โชคลาภเหรอ
มึงอยากได้เงินกูให้เงินมึงอยากได้งานกูให้งานมึงอยากได้เมียกูให้เมียแต่มึงไม่เคยได้มึงไม่เคยให้อะไรกูเลย
เขาบอกว่ากูก็ไม่เคยได้เหมือนกัน
มึงจะไม่ได้ได้ยังไง
ก็กูไม่ได้อะ
บอกแล้วก็เขาบอกมา
ตอนนี้คุณโจเข้าสิงผมอยู่นะ
ใช่
ผมตอบแทนคุณโจ
ถ้ามึงไม่ได้นะ
อ่า
มึงตายห่าไปนานแล้ว ไอ้เหี้ยขี้ยาอย่างมึงอ่ะ
อุ้ย
มีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ก็บุญเท่าไหร่แล้วไม่สำนึก